สวัสดีครับพวกผมนายตักกี้เช่นเคยนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมทางช่องนี้ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็แฟนเพจที่น่ารักของทางช่องของผมนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ผมจะมาประกาศว่าสิ้นเดือนนี้จะมีข่าวสำหรับงานสัปดาห์หนังสือสำหรับคนที่รักการอ่านหนังสือทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนวนิยาย หนังสือการ์ตูนต่างๆนะครับ เชื่อว่าหลายคนนะคงต้องได้เรียกได้ว่าอัดอั้นกันมากันอย่างแน่นอนนะครับอย่างผมเองนี่ก็ถือว่า อัดอั้นเต็มที่มากสำหรับในการหาหนังสือเรื่องใหม่ๆ หาแนวพล็อตใหม่ๆมาอ่านกันนี้นะครับ เพราะว่าอย่างเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาก็จะมีงานสัปดาห์หนังสือที่เรียกว่าเป็นงานสัปดาห์หนังสือแบบย่อมๆนะครับ ที่จัดในงานสามย่านมิตรทาวน์ ABC Book Fair นะครับที่ผมได้ ทำคลิปรีวิวมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ส่วนว่าสิ้นเดือนนี้เนี่ยจะมีงานสัปดาห์หนังสือครั้งใหญ่ประจำปีเรียกได้ว่าครบรอบ1ปีเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเมื่อช่วงประมาณเดือน ปกติงานสัปดาห์หนังสือกลางปีก็จะจัดช่วงเดือนประมาณเมษายนนะครับ แต่ว่าเมษายนเนี่ยไม่ได้จัดเนื่องจากติดโควิดกันนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่รอคอยการสะสมหนังสือการ์ตูน การสะสมนวนิยายใหม่ๆการ์ตูนใหม่ๆเนี่ยจะต้องมีความสุขกับการเดินทางซื้อหนังสือการ์ตูนกันอย่างแน่นอนครับ แล้วรู้สึกว่าปีนี้ก็ยังเป็นจัดที่ Impact Challenger เมืองทองธานีเหมือนเดิมนี้นะครับ ก็เชื่อว่าหลายคนคงไม่มีอุปสรรคในการเดินทาง เชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงจะต้องเตรียมเรี่ยวแรงกันเป็นอย่างดีครับ มันจะมีอยู่ปีหนึ่งที่ผมเรียกว่ากระอักกระอ่วนในการขนหนังสือมากๆครับรู้สึกว่าเหมือนตอนนั้นผมจะซื้อคุโรโกะแบบยกเซตนะฮะแล้วคุโรโกะเนี่ยมันเนื้อหาประมาณเกือบ30เล่มได้นะครับยังไม่นับหนังสืออย่างอื่นที่ผมมาซื้อก่อนหน้านั้น เรียกได้ว่าวันนั้นนะผมทั้งแบกทั้งขึ้นรถไฟฟ้าทั้งเดินทางกลับบ้าน อยากจะบอกว่าโอ้โหตอนนั้นเป็นวันที่ซื้อหนังสือแล้วกระอักกระอ่วนที่สุดเลยครับใครหลายๆคนเนี่ยที่เชื่อว่าจะต้องแบกหนังสือแล้วก็ใช้จ่ายหนังสือไม่ต่ำกว่าหลักพันกว่าบาทเนี่ยต้องเตรียมร่างกายมาเป็นอย่างดีกันอย่างแน่นอนครับไม่งั้นจะมีปัญหาเรื่องการแบกหนังสือขึ้นรถเมล์เดินทางผ่านอุปสรรคขึ้นรถตู้เนี่ยจะเรียกว่าตอนซื้อหนังสือมันก็จะมีความสุขอยู่หรอกนะครับแต่ว่าพอหลังจากที่เราซื้อหนังสือเสร็จแล้วแล้วเราเดินทางกลับด้วยเนี่ยจะเป็นอะไรที่ทุกข์มากๆนะครับสำหรับคนที่ซื้อหนังสือถุงใหญ่ๆกองใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็จะมีปัญหาตามมาด้วยหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบนะครับสำหรับการที่ซื้อหนังสือราคาหลักร้อยหลักพันเข้าบ้านเนี่ยผมเชื่อว่าน้องๆหลายๆท่านเนี่ยจะต้องโดนผู้ปกครอง หรือไม่ก็โดนผบ.ทบ.ที่บ้านนะครับ ต้องมีการแซวเรื่องนี้กันอย่างแน่นอนว่าซื้อมาทำไมเยอะแยะ ซื้อมาแล้วอ่านหมดกันหรือเปล่า ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยที่ต้องซื้อหนังสือการ์ตูนในช่วงงานสัปดาห์หนังสือครั้งใหญ่ๆเนี่ยจะต้องโดนประเด็นนี้กันอย่างแน่นอนนะครับ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ใครที่กำลังเลงไปงานสัปดาห์หนังสือที่เมืองทองธานีที่จะจัดขึ้นในวันที่ 30 ถึงวันที่ 11 ตุลานี้นะครับ ก็เตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าจะต้องเดินทางกันยังไง สามารถดูในลิงก์ที่ผมจะไว้ใน description ในรายละเอียดในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่าเดินทางทางไหนทางไหนบ้าง จะได้ไม่ต้องมีอุปสรรคในการเดินทางนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องทำการ สำรวจก่อนนะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนว่าการจะเดินทางไปที่มือ Impact เมืองทองธานีนี้ มันจะยากน้อยหรือลำบากแค่ไหน แต่ผมเชื่อว่าสำหรับคนที่เป็นคอการ์ตูนเนี่ยไม่มีปัญหาสำหรับการเดินทางเพื่อไปซื้อหนังสือกันอย่างแน่นอนครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนทางศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยจะปิด ในการปรับปรุงนี่หลายปีมากๆครับ ตอนนี้ก็เอาเป็นว่าเราจะต้องเดินทางไปที่ Impact กันหลักๆ อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 2-3 ปีได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำพูดคุยการเตรียมตัวกันอย่างสั้นๆง่ายๆนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องทาง gotuck Story กันด้วยนะครับ ใครที่มีแผนวางแผนว่าจะซื้อการ์ตูนเรื่องอะไรก็สามารถพูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์กันด้านล่างนี้กันได้เลยนะครับ ผมจะได้รู้ว่า ผมหรือเพื่อนๆเนี่ยจะมีแนวทางในการสะสมการ์ตูนตรงกันหรือเปล่า หรือใครที่มีการ์ตูนที่อยากจะสะสมเรื่องใหม่ๆเนี่ยก็มาพูดคุยกันช่องด้านล่างนี้กันได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมตั้งหน้าตั้งตาที่จะซื้อการ์ตูนเรื่องเทอร่าฟอร์มาเล่ม 22 ของค่ายบงกชคอมิกอยู่นะครับ เพราะว่ารอมาหลายเดือนมากๆ ค้างคาตั้งแต่เล่ม 21 กันแล้วเนี่ย แล้วตอนนี้คือทางค่ายบงกชเขาประกาศว่าเดือนนี้จะมาเล่มวันที่ 22 อาจจะคาดว่าจะซื้อภายในงานสัปดาห์หนังสือนี้นะครับ ใครที่มีการ์ตูนเรื่องไหนก็มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะแนะนำอะไรต่อไปก็อย่าลืมติดตามกันให้ได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ